ถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อย ถ่ายไปเรื่อยๆ อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วค่ะ
ก็เนี่ยเดินอยู่เนี่ยหมาย่องด้วยหมาย่องด้วย
<laughs> อ้า <laughs> เอ้ยเก้าอี้ออกเก้าอี้ออก
เอาออกไปเลย
เอาออกไปตัวหนึ่ง
คนเดียว
คนเดียวคนเดียว
ตัวเดียวไง
เอาแล้วมาเดินมาเดิน
โอเคเอ้ย
มีแต่คนเก่าเกม อ้า เอ้ยออกหนึ่งตัว
เว้ยเจ๋งเว้ยเจ๋ง
โอเค เอาออก เอาออก
นะ
เดี๋ยวอะไรไม่มีเปลี่ยน เอาออกตัวหนึ่ง
ออกตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง
อันนี้ปลอมอันนี้ปลอม อันนี้ปลอม
ปลอม วางปลอมไว้ใครปลอมก็ออก
ไปเลยอย่าไปเกะกะ
เดี๋ยวมัน โอเคเหลือสี่
มันต้องมุกไป
สี่มุมเลย
เหลือสี่แล้วครับเหลือสี่แล้วครับ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
มีแบงค์หรือเปล่า โอ้นะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะไร
เดี๋ยวไม่มีอะไรเปลี่ยน
โทษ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 